สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพาโชคค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ ปี 2566 เนาะค่ะว่านนี่แอดมินกะเฉลิมฉลองปีใหม่ก็เลยบ่ได้ลงคลิปค่ะ ก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆสำหรับ FC ท่านใดที่รอคอยแนวทางตัวเลขฮานอยของพ่อเซียนกลางดงเมื่อวานนี้เนาะค่ะเนาะ ปีใหม่แล้วแอดมินกะ ขออวยพรให้ FC ทุกท่าน ที่เขามารับชมรับฟังคลิปนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ค่ะอยู่ดีมีแห้งกันสุขคู่สุขคนค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้ทางช่องกาเดินทางมาหาพ่อเซียนกลางดงมาขอแนวทางตัวเลขฮานอยลาวกับพ่อเซียนเนาะพี่น้องเนาะหลัง เฉลิมฉลองปีใหม่จบเมื่อวานนี้พ่อเซียนเพิ่นกาเฉลิมฉลองปีใหม่ก็เลยบ่ได้ลงน้ำล่ะพี่น้อง ค่ะเอาจังใดกามาไปฟังน้ำกันค่ะ ซึ่งมาบ้านพ่อเซียนแล้วพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะพ่อเซียนกลางดง
สวัสดีครับ คุณแม่พระโชคแล้วก็ FC ทุกท่านครับ
ค่ะ
สวัสดีปีใหม่เนาะ FC เนาะ
ค่ะ
ขอให้ FC ของคุณช่องแหม่มพาโชคอะมีแต่ความสุขเด้อ เจอแต่สิ่งดีๆปีใหม่
ค่ะ
สิ่งใดบ่ดีก็ให้มันผ่านไป
ค่ะ
ครับผม พบพ้อแต่สิ่งที่ดีๆ พ่อเซียนก็ สิมีแนวทางมาให้คือเก่าหั่นล่ะ
ค่ะ
มาเป็น ของขวัญหลังปีใหม่เนาะเมื่อวานพ่อเซียนก็
ค่ะ
เฉลิมฉลองปีใหม่วันเกิดก็เลยบ่ได้ลงครับบ่ได้เฮ็ด อันนี้ก็สิมีแนวทางให้ FC ครับผม
ค่ะ มื้อวานนี้เป็นไดพ่อเซียนฉลองปีใหม่
ก็ เฮ็ด อาหารการกินเนี่ยครับพี่น้องมาเล่นนำก็
อืม
ทำอาหารกินกันนี่แหละครับ
ค่ะ
ช่วงเทศกาลปีใหม่ทั้ง วันเกิดนำนะครับ
อืม ครบรอบวันเกิดนำจักขวบจักขวบก็
ครับผม 62 ขวบนะ
62 ขวบว่าซั่นพี่น้อง
ก็เลย ซื้อเนื้อมาซอยจุ
โอ้จะเริ่มฉลองปีใหม่กับ
ครับ
เบิร์ธเดย์ร่วมกันเลยตัวนี้
ครับ
ไม่
ก็เลยซื้อเนื้อมาซอยจุสู่พี่น้องป้องปาย เพิ่นกินนะครับ
ค่ะ
ครับมีแค่
ค่ะพ่อเซียนเป็นจั่งใดคือบ่เป็นตาส่วงแท้คือเป็น ซึ้งหลึงแท้พ่อเซียนบ่ได้ส่วงบ่เป็นตาทอนอีกไหมบ่พ่อเซียน
ถอนๆปลูกๆกันไปดอกแรงพุ่นล่ะครับ ไม่ไหวดอกมันก็ธรรมดาแหล้วเนาะเทศกาลมันก็ รื่นเริงม่วนอยู่ล่ะ
ค่ะ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเนาะพ่อเซียนเนาะ
ยังมีเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องโอ้ม่วน
เมื่อวานเป็นจั่งใด สาหัสยังไงบ่หมดบ่หมดเป็น อันนี้บ่พ่อเซียนว่าน
หมดหลายอยู่ครับ
ทั้งปีใหม่ทั้งวันเกิดคือว่าล่ะเนาะพ่อเซียน
นำ แต่เช้าค่ำมับเลยครับเมื่อวานม่วนครับ
อืม โอ้
ครับ พี่น้องมายามเพิ่นก็เอาตู้มานำยกตู้มานำเพิ่นย้านตู้บ่ใหญ่ว่าซั่นเพิ่นเอาตู้ลำโพงใหญ่เพิ่นมานำ
อืม อืม แด่นเบิดมือวันเถาะโอ้
ครับ
โอ
ม่ว้นครับ ปล่อยแก่ครับ
ค่ะ โอ้บ่ได้มายามพ่อเซียนเนาะเมื่อวานเนาะ กินอยู่บ้านคือกันบ่ได้ออกมาพ่อเซียนเมื่อวาน
ปล่อยแก่ ปล่อยแก่เมื่อวาน
ค่ะ ปีใหม่แล้วก็ ให้มีแต่แนวดีๆเนาะพ่อเซียนเนาะ
ครับมื้อนี้ก็
ปีใหม่แล้ว
สิบ่นั่นอยู่บ่สิบ่โชคบ่หมานใส่ปีใหม่อยู่บ่พี่น้องเราก็ได้ แนวทาง
ค่ะ
อาจสิ ปงปังอยู่ดอกมั้งไอ้เซียนก็ คำนวณไว้แต่เช้าๆแล้วล่ะ
ค่ะ
ครับ อากาศก็ทรงเป็นจั่งใดบุคุณแม่นพระโชคเป็น
เป็นหนาวๆเนาะมัน
เย็นๆหนาวๆแบบว่าตัวนี้7
บ่มีแดดพ่อเซียน
วันอาบน้ำหนเดียวตัวนี้แบบนี้
<laughs>
มันหนาวเนาะพี่น้องเอ้ย
มันว่ามันเส้นไว้หลายมื้อแล้วบ่ซั่นพ่อเซียน
เฮ็ดไว้หลายมื้อแล้วครับมันบ่มีเวลาสิอาบนะ พอดีสิอาบยามใดก็ นอนหลับ พอเซียนว่าสิอาบยามใดก็ค่ำก่อน บ่ได้อาบ3 มื้ออาบพอเซียนอาบแล้วเหรอว่า เฮ็ดสิว่า FC สิว่าโอ้พอเซียนก็บ่อาบน้ำมัน พอเซียนอาบแล้วล่ะ หนาวอีหลีพี่น้องบ่ว่าบ่ได้อาบนี่หนาวคักอีหลี
หนาวเย็นๆหนาวมันบ่มีแดดเนาะพ่อเซียนเนาะ
ครับบ่มีแดดพร้อมมื้อนี้ก็เลยมันเป็นจั่งใดบุเนี่ยอากาศ เป็นหนาวๆนี่แหละเฮ็ดผู้ใด อายุบ่ยืนก็สิอยู่บ่ได้เด้มันอากาศหนาวต้องรักษาสุขภาพพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
ใส่เสื้อผ้าหนาวๆผิงไฟเด้บ่ไหวเด้ อากาศแบบนี้มันเปลี่ยนแปลงคนมันก็ปรับร่างกายบ่ทันเนาะบ้านเรามันบ่เคยหนาวแบบนี้
แม่นอยู่ดอก ค่ะ ค่ะ
หลายปีแล้วพอเซียนว่า เราแต่หนาวปีนี้ล่ะ5-6 ปีแล้ว
ค่ะ
เราก็รักษาสุขภาพ
ค่ะเมื่อวานนี้บ่ได้ลงแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนกลางดงแล้วบ่ได้ลงจักเซียนเลยเมื่อวานนี้ FC เพิ่นก็โทรมาถามหลายอยู่ก็เลยว่า เพิ่นเฉลิมฉลองปีใหม่ว่ามื้อนี้สิเริ่มลงให้แล้วหยุดมื้อหนึ่ง เอามื้อนี้ก็ สวัสดีปีใหม่กันทุกคนเนาะให้โชคให้หมานมื้อนี้ลงทุนห้าน้อยมื้อนี้มีลาวเด้นำได้พ่อเซียนกลางดง
ก็ ทั้งน้อยทั้งลาวล่ะครับพอเซียนปล่อยไปชุดเดียวกันครับ
ค่ะ ค่ะฮานอยบวกลาวเนาะค่ะ
ครับผมเนาะ
ค่ะ
ในเวลาแล้ววะคุณแม่พระโชค
อ๋ออีก4 นาทีพ่อเซียนกลางดง
4 นาทีบ่
ค่ะ
นั่นแหละมันบ่ได้เวลาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต้องเห็นใจทั้งช่องเพิ่นนำ10 นาที ถ้าบ่ได้10 นาทีมันก็ บ่ได้ตามกฎเขา
ค่ะ
ก็ต้องได้10 นาทีพี่น้องเอ้ยคุยกันไปเดี๋ยว พี่น้องที่เขามาเบิ่งใหม่ก็บ่รู้แต่ผู้เก่าเพิ่นรู้อยู่ดอก คุยกันไปตามประสาให้มันได้ครบซื่อดอก บ่เมื่อหัวมื้นไปเนาะ เพราะว่า มะเขือก็กำลังหลายเด้อพี่น้องเอ้ยนี่โอ้มะเขือกำลังหลาย
บะเขือพ่อเซียนก็งามงามพี่น้อง ปลาบะเขือเรา เพิ่นน่ะพี่น้อง เขือกำลังเป็นดอกเขือเขาบอกอันผักอีตูเรา เอา วันนี้เขาเรื่องคำสำหรับแนวทางพ่อเซียนกลางดง
อ๋อครับผม สำหรับวันนี้เนาะน้อยบกลาว2 มกรานะ66แล้วเด้อพี่น้องมาแล้วบ่แม่น65ได้อบัด
ค่ะ 66แล้วมันบ่ค่ะ
66แล้ว
66 เบิดปีละปีนี้
เอา 66แล้วบัดนี้
ค่ะ
ก็ พ่อเซียนก็ให้3ตัวพ่อเซียนก็ให้ไปที่735ครับ ก็มี93 60 17แล้วก็มี19กับ51ครับ
ค่ะ
ครับผมเอาอีกรอบนึงนะ3ตัวพ่อเซียนก็735ก็คือตัวเน้นตัวเด่นนะครับ
ค่ะ
735แล้วก็มี93 60
ค่ะ
17แล้วก็มี19กับ51เป็นตัวกันครับก็มีเท่านี้แหละพ่อเซียนให้ซ้ำเก่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม ไอ้ FC โชคๆหมานๆมานี่ เอาไปเป็นแนวทางเบิ่งเนาะ
ค่ะ
ครับผมแล้วเราพ่อเซียนก็ ให้มอบให้ซ้ำนี้แหละครับ
เอาหลังจากหยุดไปหนึ่งมือมื้อนี้ก็ปีใหม่ปีแรกของปี66เนาะก็ ขอให้โชคให้มัน เนาะสำหรับแนวทาง ฮานอยลาวพ่อเซียนกลางดงมื้อนี้พี่น้องคะ เตรียมแคปหน้าจอเนาะค่ะสำหรับแนวทางค่ะ ค่ะพี่น้อง FC ค่ะสำหรับแนวทางตัวเลข ฮานอยลาวพ่อเซียนกลางดงเนาะ2 มกราคม 66 75 735 93 60 17 19 51ค่ะ เอาสำหรับ FC ท่านใดรอคอยแคปหน้าจอค่ะสำหรับฮานอยลาวเนาะค่ะเนาะ เอาสำหรับ FC ท่านใด ขัดกระพานเนาะค่ะ ตัวเน้นหนักของพ่อเซียนกลางดงก็คือ735ล่ะค่ะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอค่ะ ฉลองปีใหม่วันแรก สวัสดีปีใหม่วันแรกเนาะของพ.ศ. 66เนาะขอให้โชคให้หมาน ซื้อน้อยใดก็ให้แตกโป่งปัง2ตัว3ตัวพี่น้องค่ะค่ะ ให้โชคดีมีชัยกันสุขูสุขคนซื้อเหล้าก็ให้แตก2ตัว3ตัวเด้อมื้อแลง ค่ะ สำหรับคลิปนี้ทางช่องกาขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ